เจริญพรสาธุชนทุกท่าน วันนี้อาตมาขอเริ่มต้นด้วยคำเตือนใจที่อยากให้ทุกท่านพิจารณา อย่าปล่อยให้โลกเสมือนจริง กลืนกินเวลาและความสุขในโลกแห่งความเป็นจริง เพราะชีวิตที่งดงามนั้นรอเราอยู่ในทุกขณะที่เราหายใจ วันนี้อาตมาจะมากล่าวถึงหัวข้อการหลงอยู่ในโลกออนไลน์มากเกินไปทำให้เราพลาดความสุขในชีวิตจริงไหม ซึ่งเป็นปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นกับหลายๆคนในยุคปัจจุบัน หลักการในพุทธศาสนาในพระพุทธศาสนา หลักธรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อย่างชัดเจนคือ เรื่องของตัณหาหรือความอยากตัณหาในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่ความอยากได้สิ่งของ แต่ยังรวมถึงความอยากเสพ อยากมี อยากเป็นในโลกออนไลน์ด้วย ไม่ว่าจะเป็นการอยากได้ยอดไลค์ อยากมีผู้ติดตามเยอะๆ หรืออยากเป็นที่ยอมรับในกลุ่มออนไลน์ต่างๆ ตัณหาเหล่านี้เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็จะนำพาเราไปสู่ความทุกข์ เพราะมันเป็นความอยากที่ไม่รู้จักพอเมื่อเราจมอยู่กับความอยากเหล่านี้ เราก็จะพลาดโอกาสที่จะได้สัมผัสกับความสุขที่แท้จริงในชีวิตจริง นอกจากนี้พระพุทธศาสนายังสอนเรื่องสติหรือความระลึกรู้ตัว การมีสติจะช่วยให้เราตระหนักรู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ เรากำลังรู้สึกอย่างไร และสิ่งที่เราทำนั้นมีผลกระทบต่อตัวเราและคนรอบข้างอย่างไร การขาดสติทำให้เราเผลอไผลไปกับสิ่งเร้าในโลกออนไลน์ จนลืมที่จะใส่ใจกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า คำสอนของพระครูที่มีชื่อเสียง อาตมาขอยกคำสอนของท่านพุทธทาสภิกขุที่ท่านได้กล่าวไว้ว่า จงเป็นทาสของปัจจุบัน อย่าเป็นทาสของอดีตและอนาคต คำสอนนี้เตือนใจเราว่าอย่ามัวแต่จมอยู่กับเรื่องราวในอดีตหรือกังวลกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นแต่จงอยู่กับปัจจุบันขณะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดและมีความสุขกับสิ่งที่เรามีอยู่ตรงหน้าการที่เราจมอยู่กับโลกออนไลน์ก็เท่ากับว่าเรากำลังทิ้งปัจจุบันไปอยู่กับโลกเสมือนจริงซึ่งไม่ได้ให้ความสุขที่แท้จริงกับเราได้ การปรับตัวและแนวคิดที่สอดคล้องกับบริบทในยุคปัจจุบันในยุคปัจจุบันโลกออนไลน์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราไปแล้วเราไม่สามารถปฏิเสธได้แต่เราสามารถที่จะใช้มันอย่างมีสติได้ เราต้องรู้ว่าอะไรคือความพอดีอะไรคือสิ่งที่มากเกินไปเราต้องรู้จักแบ่งเวลาให้กับโลกออนไลน์และโลกแห่งความเป็นจริงอย่างสมดุลหาเวลาทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์กับครอบครัวเพื่อนฝูงหรือทำในสิ่งที่เราสนใจจริงๆอย่าปล่อยให้โลกออนไลน์มาควบคุมชีวิตของเรา สรุปและข้อคิดที่ให้ได้จริงในชีวิตประจำวัน การหลงอยู่ในโลกออนไลน์มากเกินไปทำให้เราพลาดโอกาสที่จะได้สัมผัสกับความสุขที่แท้จริง เราต้องมีสติรู้จักควบคุมตัวเองและใช้โลกออนไลน์อย่างมีประโยชน์ อย่าปล่อยให้มันมาทำลายความสัมพันธ์ของเรากับคนรอบข้าง หรือทำให้เราเสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ อาตมาขอฝากข้อคิดไว้ว่า ชีวิตไม่ได้มีแค่ในหน้าจอ แต่มีอยู่รอบตัวเรา จงเงยหน้าขึ้นมามอง และใช้ชีวิตให้คุ้มค่า ลองลดเวลาในการเล่นโซเชียลมีเดียลง แล้วหันมาทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์กับคนที่คุณรัก ลองออกไปสัมผัสธรรมชาติ ลองทำสิ่งใหม่ๆที่คุณไม่เคยทำ แล้วคุณจะพบว่าโลกแห่งความเป็นจริงนั้นมีความสุขรอคุณอยู่อีกมากมาย เจริญพร แล้วญาติโยมล่ะ มีวิธีจัดการเวลาในโลกออนไลน์อย่างไรบ้างคะ อาตมาจะขอยกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในแคว้นโกศล เพื่อให้ญาติโยมได้พิจารณาถึงภัยของการติดอยู่กับความเพลิดเพลินภายนอก จนลืมเลือนความสุขที่แท้จริงซึ่งอยู่ใกล้ตัวเรา คุณเคยไหม เคยรู้สึกเหมือนถูกดึงดูดเข้าไปในโลกอีกใบ โลกที่เต็มไปด้วยสีสัน เรื่องราวและผู้คนมากมาย จนลืมไปว่าโลกแห่งความเป็นจริงรอบตัวเรานั้น ก็มีคุณค่าและความงดงามไม่แพ้กัน การครั้งหนึ่ง ณ หมู่บ้านเล็กๆ ริมแม่น้ำคงคา มีชายหนุ่มผู้หนึ่ง นามว่าวิมล วิมลเป็นบุตรชายของชาวนาผู้ยากจน แต่ด้วยความที่เป็นคนใฝ่รู้และมีสติปัญญาเฉลียวฉลาด เขาจึงได้รับการอุปการะจากท่านเศรษฐีในเมืองสาวัตถี ให้เข้ามาศึกษาเล่าเรียนในสำนักชื่อดัง วิมลเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ เขามักจะใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับการอ่านตำราและฝึกฝนวิชาต่างๆ จนกระทั่งชื่อเสียงของเขาขจรกระจายไปทั่วทั้งเมืองสาวัตถี แต่เมื่อเวลาผ่านไป วิมลเริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายกับการเรียนรู้ในตำรา เขาเริ่มหันเหความสนใจไปสู่เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกภายนอก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวของผู้คนในเมืองหลวง เรื่องราวของเหล่าขุนนางผู้มั่งคั่ง เรื่องราวของนักแสดงผู้มีชื่อเสียง และเรื่องราวของนักเลงสุราผู้สำราญใจ วิมลเริ่มใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับฟังเรื่องเล่าจากพ่อค้าที่เดินทางมาจากเมืองต่างๆ เขาใช้เวลาไปกับพูดคุยกับเพื่อนฝูงในโรงสุรา และเขามักจะฝันถึงชีวิตที่หรูหราและสนุกสนานในเมืองหลวง วันหนึ่ง วิมลตัดสินใจที่จะเดินทางไปยังเมืองสาวัตถี เพื่อแสวงหาความสุขและความสำเร็จ เขาเชื่อว่าชีวิตที่แท้จริงรอเขาอยู่ในเมืองใหญ่ ไม่ใช่ในสำนักเรียนอันเงียบสงบ เมื่อวิมลเดินทางมาถึงเมืองสาวัตถี เขาก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจกับความเจริญรุ่งเรืองและความหลากหลายของเมืองหลวง เขามองเห็นผู้คนมากมายที่แต่งกายด้วยเสื้อผ้าสวยงาม เขามองเห็นร้านค้าที่เต็มไปด้วยสินค้าหลากหลาย และเขามองเห็นโรงสุราที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความครึกครื้น วิมลตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตให้เต็มที่ในเมืองสาวัตถี เขาเริ่มทำงานเป็นคนรับใช้ในบ้านของคหบดีผู้หนึ่ง และเขาก็เริ่มใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับเที่ยวเล่นในเมืองหลวง เขาดื่มสุรากับเพื่อนฝูง เขาสนทนากับนักเลง เขาสนุกสนานกับการเต้นรำ และเขามักจะฝันถึงชีวิตที่ร่ำรวยและมีชื่อเสียง แต่เมื่อเวลาผ่านไป วิมลเริ่มรู้สึกว่าชีวิตในเมืองหลวงไม่ได้มีความสุขอย่างที่เขาคิด เขาเริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายกับการทำงานเป็นคนรับใช้ เขาเริ่มรู้สึกเหนื่อยหน่ายกับการเที่ยวเล่นในเมืองหลวง และเขาเริ่มผิดหวังกับชีวิตที่ไม่มีความหมาย วันหนึ่ง ขณะที่วิมลกำลังนั่งดื่มสุราอยู่ในโรงสุราแห่งหนึ่ง เขาก็ได้ยินพระภิกษุรูปหนึ่งกำลังแสดงธรรมอยู่ใกล้ๆ วิมลฟังธรรมะของพระภิกษุรูปนั้นด้วยความตั้งใจ และเขาก็เริ่มตระหนักว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การแสวงหาความเพลิดเพลินในโลกภายนอก แต่อยู่ที่การค้นพบความสงบภายในจิตใจ วิมลตัดสินใจที่จะละทิ้งชีวิตที่ไร้สาระในเมืองหลวง และเขาก็กลับไปยังหมู่บ้านริมแม่น้ำคงคา เขาเริ่มใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย เขาช่วยพ่อแม่ทำไร่นา เขาฝึกฝนสมาธิ และเขาก็พยายามที่จะค้นหาความสุขที่แท้จริงในชีวิตประจำวัน ไม่นานนัก วิมลก็พบว่าชีวิตที่เรียบง่ายในหมู่บ้านมีความสุขมากกว่าชีวิตที่หรูหราในเมืองหลวง เขาพบว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การมีทรัพย์สินมากมาย แต่อยู่ที่การมีความสงบในจิตใจ และเขาก็พบว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การแสวงหาความเพลิดเพลินภายนอก แต่อยู่ที่การค้นพบความหมายในชีวิตประจำวัน ญาติโยมทั้งหลายพึงระลึกไว้เถิดว่าการหลงอยู่ในโลกออนไลน์ก็เหมือนกับหลงอยู่ในเมืองหลวงที่เต็มไปด้วยความเพลิดเพลินภายนอก เราอาจจะรู้สึกสนุกสนานและตื่นเต้นในช่วงแรก แต่เมื่อเวลาผ่านไป เราก็จะเริ่มรู้สึกเบื่อหน่าย เหนื่อยหน่าย และผิดหวัง เราอาจจะพลาดโอกาสที่จะได้สัมผัสกับความสุขที่แท้จริงที่อยู่ใกล้ตัวเรา และเราอาจจะสูญเสียความสงบในจิตใจ คุณจะทำอย่างไรถ้าอยู่ในสถานการณ์เช่นเดียวกับวิมล คุณจะเลือกที่จะจมปลักอยู่กับความเพลิดเพลินในโลกออนไลน์ หรือคุณจะเลือกที่จะละทิ้งมัน และหันกลับมาค้นหาความสุขที่แท้จริงในชีวิตจริง ญาติโยมทั้งหลาย วันนี้อาตมาจะมาเตือนสติถึงภัยร้ายที่คืบคลานเข้ามาในชีวิตเราอย่างเงียบๆ นั่นก็คือการหลงไหลในโลกออนไลน์ หากเราพลาดท่าปล่อยใจไปกับสิ่งลวงตาเหล่านี้แล้ว จะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตจริงของเรา ในทางพระพุทธศาสนา โลกออนไลน์ก็เปรียบเสมือนมายาที่สร้างขึ้นจากกิเลส ตัณหา อุปาทาน เมื่อจิตของเราเข้าไปสัมผัสกับสิ่งเหล่านี้ มันจะเริ่มทำงานตามกลไกที่พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงไว้ในพระไตรปิฎก เริ่มจากอายตนะหก ตาหู จมูก ลิ้นกายใจ ที่รับรู้ภาพเสียงเรื่องราวต่างๆในโลกออนไลน์แล้วส่งต่อให้เกิดเวทนาความรู้สึกชอบไม่ชอบเฉยๆ เมื่อเราเสพติดความสุขสนุกสนานหรือความตื่นเต้นในโลกออนไลน์ก็จะเกิดตัณหาความอยากที่จะเข้าไปเสพสิ่งเหล่านั้นซ้ำๆไม่รู้จบ เมื่อตัณหาครอบงำจิตก็จะเกิดอุปาทานความยึดมั่นถือมั่นว่าความสุขที่แท้จริงอยู่ที่โลกออนไลน์จนลืมเลือนความเป็นจริงที่อยู่ตรงหน้า เมื่อยึดมั่นแล้วจิตก็จะเกิดภพชาติคือการกระทำและผลที่วนเวียนอยู่ในโลกออนไลน์อย่างไม่สิ้นสุด โทษของการที่จิตผูกติดอยู่กับโลกออนไลน์นั้นมีมากมายนักโยมประการแรกคือการสูญเสียเวลาอันมีค่าเวลาที่เราควรจะใช้ในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับชีวิตกลับหมดไปกับการไถฟีดเลื่อนดูเรื่องราวของคนอื่นประการที่สองคือการทำลายความสัมพันธ์เมื่อเราหมกมุ่นอยู่กับหน้าจอเราก็ละเลยคนใกล้ชิดไม่ใส่ใจความรู้สึกของคนในครอบครัวและประการสุดท้ายคือการทำลายสุขภาพทั้งสุขภาพกายและสุขภาพจิตการนั่งอยู่หน้าจอเป็นเวลานานๆทำให้เกิดโรคต่างๆตามมาทั้งยังทำให้จิตใจฟุ้งซ่านวิตกกังวลขาดสมาธิ แล้วเราจะทำอย่างไรให้จิตของเราดีขึ้นเพื่อที่จะอยู่ร่วมกับโลกออนไลน์ได้อย่างสงบสุขไม่ให้มันมาครอบงำชีวิตของเราสิ่งสำคัญคือการเจริญสติโยมให้เรามีสติรู้ทันว่าเมื่อไหร่ที่เรากำลังจะหลงเข้าไปในโลกออนไลน์เมื่อรู้ตัวแล้วก็ให้รีบดึงตัวเองกลับมาอยู่กับปัจจุบันให้เราหันมาใส่ใจกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตรงหน้าให้เราใช้เวลาอยู่กับคนที่เรารักให้เราทำกิจกรรมที่เรามีความสุขอย่างแท้จริง การทำจิตให้ดีจึงต้องเริ่มจากการมีสติรู้จักประมาณในการใช้โลกออนไลน์ใช้มันเพื่อประโยชน์ในการเรียนรู้ติดต่อสื่อสารแต่ไม่ใช่ใช้มันเพื่อหลีกหนีความจริง วิธีแก้ปัญหาที่เกิดกับจิตของเราจึงอยู่ที่การปล่อยวางและการรู้จักพอโยมอย่าไปยึดติดกับความสุขจอมปลอมในโลกออนไลน์จงปล่อยวางความอยากที่จะเข้าไปเสพสิ่งเหล่านั้นแล้วหันมามองสิ่งที่เรามีอยู่สิ่งที่เราเป็นอยู่แล้วเราจะพบว่าความสุขที่แท้จริงนั้นอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิด การรู้จักพอคือการไม่โลภไม่ทะเยอทะยานเกินไปเมื่อเราพอใจในสิ่งที่เรามีเราก็จะไม่ต้องดิ้นรนแสวงหาความสุขจากภายนอก ท้ายที่สุดนี้หลวงพ่อขออวยพรให้ญาติโยมทุกคนมีความสุขความสงบในชีวิตอย่าได้ประมาทกับการใช้โลกออนไลน์เลยโยมขอให้ทุกคนมีสติปัญญารู้เท่าทันจิตของตัวเองและใช้ชีวิตอย่างพอเพียงแล้วความสุขที่แท้จริงจะบังเกิดขึ้นในใจของโยมทุกคนอาตมาขอเจริญพรสาธุอย่าลืมติดตามช่องลิงเฝ้าวัดเพื่อรับฟังข้อคิดดีๆต่อไป